มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง ตำตีนไก่พี่น้องเว้ย ตูดไก่ ตัวนี้ต้มเครื่องในพี่น้อง ส้มผักก็ต้มไก่ แจ่วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อกินตูดไก่ กินตูดไก่กับต้มกา กับตำตีนไก่พี่น้อง ครับครับ ด้วยปลาสม อืม แซ่บหลาย อืม แซ่บๆมันก่อนพี่น้อง อืม ต้มปอด แซ่บๆเลย เผ็ดๆนัวๆ อืม เผ็ดขนาดเลย มาพี่น้องมามา ขอบใจเด้อพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อ กินก่อนพี่น้องกินก่อน